สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ สมุนไพรที่เราปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ที่เขาขึ้นทุกปีนะคะ ตัวแรกเป็น ทิมยานนะคะ หรือไทม์นะคะ เราเขียนให้ดูนะคะ อาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้นะคะเราปลูกครั้งเดียวนะคะเขาขึ้นมาทุกปีนะคะ เราซื้อมาจากห้างนะคะ ที่เขาขายเป็นรากนะคะ ก็มาฝังดินนะคะ ก็ได้กินตลอดนะคะ แล้วสมุนไพรตัวนี้นะคะ ใส่ได้ทุกเมนูอาหารนะคะ ไม่ว่าจะซอสต่างๆนะคะ เป็นที่นิยมนะคะ นิยมมากกว่าโรสแมรี่นะคะ ตอนแรกเราคิดว่าพวกทำพวกสเต็กต่างๆ หรือซอสต่างๆ เราจะใส่พวกโรสแมรี่นะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เวลาเราเรียนหรือว่าเราทำงานนะคะ เขาใส่ทิมยางนะคะ ไม่ว่าทำซอสไวน์แดงหรือว่า มันฝรั่งนะคะ ที่เอาไปต้มแล้วไปผัดนะคะ เขาก็จะใส่ทิมยางนะคะค่ะแทบทุกอย่างเลยนะคะ เขาก็จะใส่ทิมยางนะคะ จะอร่อยมากเลยนะคะ รสชาติเป็นรสชาติของฝรั่งเขาเลยค่ะ เขาจะแบบ ถูกใจและติดใจนะคะ ถ้าทำสูตรของเขานะคะ แนะนำให้ปลูกตัวนี้นะคะ คุ้มมากเลยค่ะ ซื้อมาต้นเดียวนะคะ ก็ขึ้นเป็นพุ่มเลยนะคะ แล้วเป็นพืชคลุมดินด้วยนะคะ หญ้าไม่ขึ้นรกด้วยนะคะ ปลูกไว้ในสวนค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เราจะแนะนำนะคะ สำหรับทำบิโยเน่ซอสนะคะ ขาดไม่ได้คือดรากูนะคะ ออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ เราเขียนให้ดูนะคะ รสชาติของเขาจะมีเผ็ดๆซ่าๆลิ้นหน่อยนะคะ เขาจะมีรสชาติไม่เหมือนใครนะคะส่วนสมุนไพรตัวนี้เราไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดของการทำบิโยเน่ซอสนะคะ ต้องมีนะคะ เราก็มาเด็ดรูดใบนะคะ เอามาแช่น้ำเกลือนะคะ หรือว่ามาตากแห้งนะคะ มีขายที่ห้างนะคะ ที่เวลาทำร้านอาหารนะคะ เขาก็จะใช้แบบสดแล้วก็แบบแห้งนะคะ เป็นส่วนผสมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำบิโยเน่ซอสให้ดูนะคะทำแบบสูตรร้านอาหาร หรือว่าทำกินเองง่ายนิดเดียวนะคะ ว่าใส่อะไรบ้างนะคะ เคล็ดลับนะคะ เผื่อทำขายหรือว่าทำกินเองนะคะทำยังไงง่าย ๆนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะออริกาโน่นะคะ เอาละตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าเขาขึ้นง่ายมากเลยนะคะ ไม่นิยมกินแบบสดนะคะเขาเอามาตากแห้งนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นส่วนที่ทำอาหารนะคะสมุนไพรที่ใช้ทำอาหารเยอะมากนะคะ เมนูนี้ปลูกทีเดียวก็ขึ้นทั่วไปนะคะ ขึ้นง่ายมากนะคะ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ pepper root นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ค่อยเห็นในร้านอาหารที่สวีเดนเขาใช้นะคะ แต่ว่าตอนเราไปกินร้านอาหารที่เดนมาร์กนะคะ เขาจะ ขูดใส่ ข้างๆอาหารนะคะ ข้างจานไม่ว่าจะเป็นสเต็กหรือว่าปลาทอดต่างๆนะคะ อร่อยมากนะคะ รสชาติเขาเหมือนคล้ายๆวาซาบิ แต่ว่าเขาจะไม่ฉุนขึ้นจมูกนะคะ แต่รสชาติจะเผ็ดคล้ายๆกันเลยค่ะ อร่อยค่ะสำหรับเราถูกใจมากนะคะ เวลากินอาหารแล้วมันอาหารฝั่งฝรั่งนะคะ มันจะเลี่ยนใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เขาตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะเราชอบมากเวลากินก็มาขูดๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็กินคู่กับอาหารเลยค่ะ หรือที่สวีเดนเขามาใส่เป็นซอสด้วยนะคะ